สวัสดีครับ หน่องครับ คลิปนี้ ก็คือมีคนส่ง Algebra จอดำมาซ่อมครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องเทสนะครับว่ามันเปิดติดไหม นะครับ ก็โอ้อันนี้ มองลำบากนิดนึง แต่ว่าตอนแรกเนี่ยไอ้เครื่องนี้มันไม่ติดนะครับ ผมก็เลยซ่อมจนมันติดแล้ว ถ้าอย่างของลูกค้าจะส่งมาซ่อมนะครับ ก็ก็เปิดให้มันติดนะครับ ถ้าถ้ามันติดได้นะครับ แล้วก็ ถึงมันมองไม่เห็นเนี่ย แต่มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่มันจะพอจะมองเห็นนะครับ ลูกค้าก็กดเทสปุ่มอย่างเงี้ยครับ นะครับ ลองพยายามกดให้มันไปถึงอันที่มัน มันยังพอจะมองเห็นนะครับ ก็กดไปเลยทุกปุ่มเนี่ยครับ แล้วก็ แล้วก็แจ้งมาด้วยครับว่าปุ่มไหนกดติดไม่ติด เพราะว่าซ่อมจอก็ราคาหนึ่งครับ แต่ถ้าเครื่องเปิดไม่ติดเลยพวกนี้ด้วยกดปุ่มกดไม่ติดเนี่ยมันก็ มันก็ต้องอ่าจะอีกเรทหนึ่งครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อันนี้คือวิธีการเช็คนะครับ คือก็พยายามมองนิดนึงอ่ะมันถึงมันจะไม่เห็นว่าเป็นตัวเลขอะไรแต่ว่ามันบางทีมันก็จะขึ้น เป็นกระพริบกระพริบอะไรเงี้ยให้เราพอจะเดาได้ว่าเออปุ่มมัน active ไหม นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น เอาตัวเนี้ยมาเปิดให้ดูว่าผมซ่อมตัวไหนไปมั่งนะครับสวัสดีครับ